โดนไหม โดนครับโดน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  โดนครับโดนอืมอืม โอ้โห ไงล่ะ อาชิโอ โอ้โหทุลักทุเลมากครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Pharn Diving ครับสำหรับทริปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ยิงปลาครับแต่ทริปนี้ไม่ได้มาดำน้ำยิงปลาครับ อาจจะเป็นภารกิจ ใหม่อีกภารกิจหนึ่งครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผม ซ้อมมาเกือบเกือบจะ เดือนกว่าครับท่านผู้ชมสำหรับการยิงบกครับสำหรับทริปนี้พาท่านผู้ชมมายิงปลาบกครับ หมายที่ผมจะยิงวันนี้จะเป็นหมาย น้ำท่วมป่าหญ้าครับท่านผู้ชมหมายอ่างเก็บน้ำเสริมแถวอำเภอภูหลวงครับ น้ำตรงนี้ ขึ้นมาเยอะเลยครับหลังจากที่ผมมาดำน้ำยิงปลาแต่ก่อนน้ำยังอยู่ตรงนู้นครับน้ำขึ้นมาฝนตกมาอย่างยาวนาน ทำให้น้ำท่วมหญ้าบริเวณนี้ ซึ่งเป็นโอกาสดีซึ่ง การยิงบกนี่ น่าจะเด็ดเลยครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้ผม เอา เรือบันไดมาเทสครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยครับสำหรับการ ใช้เรือบันไดยิงปลาบกครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็น ปืนยิงปลาของ ช่างคูหาไซทอง ตัวมินิ ตัว ห้าสิบห้าชักห้าสิบห้าครับแล้วก็จะมีของช่างจอมตัวมือสอด ตัวความยาวที่ชักที่เจ็ดสิบห้าครับ เอามาสองตัวครับทริปนี้เอาเรือบันได มาจะล่องไปทางนู้นครับไปทางของอ่างของอ่างครับมา สำหรับทริปนี้มาตามล่าหาปลาชะโดครับหมายนี้ อาจจะเป็นปลาชะโดซะส่วนใหญ่ครับซึ่งปลานิลจะไม่ค่อยเจอครับสำหรับทริปนี้ครับโอเคครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าทริปนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยครับ Pharn Diving ครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go เรือบันไดก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ หน้าตาชมหน้าของเรือบันไดของผม <laughs> นี่เป็นไงล่ะ นี่มีเรือบันได แล้วก็มีมอเตอร์ไกด์ข้างหน้าไว้ขับ ไปล่องแล้วก็นี่ option เสริม ตัวแลตัวแลมีร่มด้วยครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ ไม่รู้ว่าจะโค้งหรือเปล่าครับ โอ้เพิ่งทำมา ไปท่านผู้ชม พร้อมเราลุยเลย Let's go โอ้โหตัวนี้ไม่ทันได้ยิงครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่ทันได้ยิงครับ ยังใหญ่เลยอะ โอ้ยมาถึงมองทางอื่นครับเมื่อกี้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยหมายนี้ มันเห็นคนครับเมื่อกี้ สุดยอดเลย ปลานิลอยู่ข้างใต้เพียบเลยครับท่านผู้ชม ตัวไม่โตครับ โอ้ปลานิลเพียบเลยครับ เกดดูตามป่าโอ้ปลาชะโดกันครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ปลาเพียบเลยท่านผู้ชมดูปลาชะโด โอ้ ตื่นเต้นมากเลยครับ ดูปลานิลปลานิลเพียบเลยครับ เดี๋ยวเรายิงปลาชะโดครับ ดูปลานิล ตัวไม่โตครับแต่เยอะมากครับตรงนี้ โดนไหม โอ้ย อู้โดนครับท่านผู้ชมโดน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 โอ้โหนึกว่ามีโดนครับเมื่อกี้ อืม โอ้ย โดนครับโดน ยังไงล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้เมื่อกี้ปลาลงแล้วครับเมื่อกี้ ติดอีกแล้วอ่ะ ดู โอ้ยอุ้ยอุ้ยยังแรงครับ เอาไงดี เอาไงดี โอ้ยดึงไม่ได้ครับท่านผู้ชม กลัวไม่โดนเต็มครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้อีก โอ้ย ตื่นเต้นครับ ยังดึงอยู่ครับนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยผมตื่นเต้นครับผมสั่นหลุดแล้วครับหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ย โอ้ สายขาดครับท่านผู้ชม โอ้ ปลาชะโดน่าจะกัดขาดครับ ดู โอ้ยสายขาด เอาลูกดอกไปด้วยท่านผู้ชม โอ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ผมไม่ยอมแพ้ครับ มีปลาขึ้นอีกแล้วครับโอ้ยโอเคครับ โอ้โหท่านผู้ชม ลงก่อนครับเมื่อกี้ เอาใหม่ก็เอาใหม่ โดนครับโดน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  โดนโดน โอ้ตัวไม่ใหญ่ครับติดตื่นเต้น โดนครับนู่นครับ อุ้ยติดละ โอ้ย โอ้ย ติดแล้วครับ โอ้ย อย่างนี้แหละชะโด <laughs> ต้นตำรับของชะโดครับ โอ้ย เอาไงดี ผมต้องเอาไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยลงเอาครับ มัดไว้ก่อน โอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับแต่ตื่นเต้น <laughs> โอ้ยโอเคครับมัดหลอดไว้ตรงนี้ก่อนครับ โอ้ตื่นเต้นเลย โอเคครับขออนุญาตกล้องครับคงต้องลงน้ำนะครับท่านผู้ชม โอ้ ปลาติดอยู่ตรงนี้ครับ ตรง ป่าหญ้าตรงนี้ ยิงมาจากตรงนู้น โอ้ นี่แหละครับชะโด ต้องลงเอาแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย
<sighs>
นี่ครับ โอ้ อาชโด ทุลักทุเลมากครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย นี่แหละ ยี่ห้อของปลาชะโด โอ้ย ตัวไม่โตครับแต่เร้าใจ <laughs> โอเคครับตัวต่อไปครับ โอ้สุดยอดเลย เพียบเลยปลานิล โดนไหม ลองยิงปลานิลดูครับท่านผู้ชม ตัวโตไหม อุ้ย นึกว่าโดนของใหญ่ นึกว่าโดนของใหญ่ <laughs> นึกว่าโดนของใหญ่นี่ครับ ไซส์ของปลานิลลองยิงดูครับ นี่ <laughs> ไซส์ของปลานิล ตัวไม่โตครับ ไซส์ ปลาหมอคางดำ โอ้โห เยอะมากครับไซส์แบบนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ โอ้เยอะเลยครับ ขนาดผมยิงยังไม่ไปเลยครับ เยอะมากครับปลาใหม่นี้ โอ้โอเคครับ โดนไหมครับท่านผู้ชม ปลาช่อนครับเมื่อกี้ อุ้ยไม่โดนครับ ทำไมครับทำไม โดนครับโดน โดนครับโดน โดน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  โดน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 โอ้ยเข้าปากแล้วเข้าปากแล้ว วิ่งย้อนวิ่งย้อนวิ่งย้อน วิ่งย้อนวิ่งย้อนวิ่งย้อนหาเรือ ย้อนครับย้อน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 เข้าป่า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  อุ้ย มายัดลงกันครับ นี่ นี่อุ้ย เข้าป่าเลย มานี่ไม่ยอมไม่เข้าแล้ว อุ้ย ไม่ยอมให้เข้าแล้ว มานี่เลย อุ้ย มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย ไม่ไง อุ้ยเข้า หน้าผากเลยท่านผู้ชม นี่ จุดนกอุ้ย ยังแรงอยู่ ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ อืมอืม โอ้ย ไงล่ะ หืม เดี๋ยวเขาเมื่อยก่อน อุ้ยโอ้ตัวไม่โตครับ นี่ ยิงเขาจุดน็อกเลย แต่ไม่น็อก นี่เป็นไงนะท่านผู้ชม มาแล้ว แต้มที่สอง โอ้ยโอ้ย โอ้ ชโด สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ โอเคครับตัวต่อไปครับ สุดยอดเลย โดนไหมครับ โดนไหมครับโอ้ยไม่โดน เสียดายเสียดายเสียดาย อุ้ย ไม่ครับไม่ ยิงแล้ว ลงไปเอาปลาครับท่านผู้ชม ดู คุณจี <laughs> ฮะ ว่าไงคุณจี นี่ <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคุณจี โอ้โห มันโลนะ กิโลหนึ่งได้เนาะ ไม่มีทางหลุด อืมปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ท่านใหญ่ เอาเอาเอา โอ้สุดยอดเลยคุณจี อืม <laughs> โอ้แจ๋ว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  ดูสภาพหมายท่านผู้ชม โอ้สุดยอดลมมาแล้วครับท่านผู้ชม ลม ทำให้มองปลาไม่เห็นครับ มาแล้วลม <laughs> โอ้แย่มากเลย แดดดีครับแต่ลมครับ ดู ผลงานผม คลิปนี้มาลองเรือบันได นี่ผลงานท่านผู้ชม สองหน่วย ก็คงต้องพอแค่นี้ครับ สำหรับทริป ยิงปลาบก บนเรือบันไดก็ เป็นอันสิ้นสุดลงครับสำหรับทริปนี้ ได้ปลาชะโดมา สองแต้มครับท่านผู้ชม ผมยิงพลาดเยอะครับทริปนี้ <laughs> คงต้องมีฝึกฝนกันใหม่ครับท่านผู้ชมสำหรับการยิงบกนี้ผมก็ ยังไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้าก็คงต้องมีแก้มือกันต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดใช้กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ